สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้ห้องดำของเราก็มาพบกับพี่น้องคือเก่านะครับมื้อนี้ก็สิมาเล่าเรื่องสั้นนะครับ เป็นเรื่องอ่าเล่ากันมานะครับให้พี่ให้น้องเราฟังเรื่องนี้มีชื่อว่า หมู่บ้านหมอลำนะครับมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับอยู่ในจังหวัดภาคอีสานของเรานี่ล่ะนะครับได้ยินข่าวว่าเป็นหมอลำเบิดหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าก็บ่ทันได้มั่นใจนะครับก็เลยอ่าทางมหาลัยแห่งหนึ่งเพิ่นก็เลยอยากไปพิสูจน์นะครับว่าหมู่บ้านนี่อ่าเป็นหมู่เป็นหมู่บ้านที่เป็นหมอลำเบิดบ้านอีหลีบ่นะครับสิไปทำการวิจัยนะครับขณะที่เดินทางไปฮอดหมู่บ้านแห่งนั้นนะครับเข้าไปภายในหมู่บ้านก็ไปพ้อพ่อใหญ่ผู้หนึ่งนะครับอ่าเพิ่นกำลังนั่งนั่งเหลาตอกอยู่นะครับก็เลยไปถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่ยินข่าวว่าหมู่บ้านของเรานี่เป็นอ่าหมอลำเบิดบ้านอีหลีแม่นบ่ว่าซั้นพ่อใหญ่เพิ่นก็ตอบว่าเป็นความจริงแล้วลูกเอ๋ยว่าเด้อนะครับสมนักศึกษาขอให้คืออยู่เด้อเนาะขนาดพ่อใหญ่ยังเว้าเป็นภาษาหมอลำเลยว่าเด้อไปเฮาย่างเข้าไปในบ้านเถาะเทื่อพ้อคนดีเขาสิได้ถามอีกว่าเด้อก็ย่างเข้าไปกลางบ้านพ้อผู้ชายผู้หนึ่งกำลังย่างมานะครับเดี๋ยวหาไทบ้านก็บ่ค่อยมีคนนะครับเพิ่นก็เลยถามนักศึกษาเลยถามอ้ายอ้ายอ่าไทบ้านไปไสเบิดคือมิดแท้ว่าซั้นผู้ชายผู้นั้นก็เหลียวขึ้นไปเบิ่งตะเว็นนะครับแล้วก็เหลียวมาเบิ่งหน้าศึกษาได้เวลาสามโมงเช้าเก้านาฬิกาตอนนี้ออกหาชมสวนเบิดแล้วว่าซั้นฮะเว้าคือหมอลำคักอ้ายอันนี้บัดนี้ว้ายังบ่มั่นใจว่าซั้นเอาจั่งซี้ไปเอาลงไปโรงเรียนว่าซี้ไปเบิ่งคุณครูทำการเรียนการสอนเพิ่นสิเป็นจั่งใดเด้เพิ่นก็ลงไปโรงเรียนนะครับไปสังเกตคุณครูเพิ่นทำการสอนขายครูสอนอยู่นั่นครับมีเด็กหญิงคนหนึ่งนะครับออกมาหาคุณครูออกมาเพิ่นก็ไหว้ปั๊บโลดนะครับคุณครูขาหนูขอลาไปเยี่ยวเด้ครูเพิ่นก็ได้บอกให้เจ้ารีบฟังฟ้าวไปแล้วให้ต่าวมาเด้อนางเอ้ยคุณครูบอกนักศึกษาโอ้ยหมอลำแท้ๆเนาะหมอลำกันขนาดครูกับนักเรียนยังเว้าภาษาหมอลำอยู่ซั้นคราวหนึ่งเห็นแต่แม่ใหญ่หนึ่งนะครับย่างลัดสนามฟุตบอลนะครับจ้อนจินมาแต่ไกลนะครับย่างฟ้าวไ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 วมาฮอดคุณครูนะครับฮอดครูปุ๊บเพิ่นก็ไหว้คุณครูนะครับสวัสดีค่ะคุณครูซั้นคุณครูค่ะมื้อนี้หนูมาลาให้บักเติงบักเติงกินซุปบักมี่เที่ยวขี้อยู่ยามคืนครูเพิ่นก็เลยตอบคุณยายไปว่าโอ้ยลาบ่ได้ดอกป้าจนเวลาสิสอบไล่ถึงครูใหญ่เพิ่นสิฮ้ายให้ไปเอิ้นบักเติงมาเด้อยายเด้อครับฟังผู้ใดก็เว้าภาษาหมอลำเบิดครับแม้แต่มาลาครูก็ยังเว้าภาษาหมอลำก็ยังแต่บ่ทันได้เต้ยใส่กันเนาะครับเรื่องนี้ก็พออ่าสรุปมีนัยยะว่า อ่า นิยายที่น่าเชื่อถือว่าบ้านนี้เป็นหมอลำเบิดบ้านนะครับ อ่า นี่ก็ เป็นเรื่องย่อจบลงนะครับ เรื่อง เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยภาษาอีสานบ้านเฮา ครับจั่งใดขอฝากพี่น้องเฮากด ไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับให้กับช่องฮวกหางดำเฮาแน่นะครับเทื่อมี เรื่องราวดีๆเทื่อหน้าเทื่อใหม่ก็สิได้เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับก่อนจากกันไปวันนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮา สุขกายสุขใจคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับโชคดีจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ